มันอาจจะทำมาแล้วก็ได้นะเนี่ยลองอ่านฉลากดู
ฉลากไม่มีเลย มีแค่ลูกปูอยู่อันเดียว
ว้า
ป๋ามาแล้ว
ว ปากเปิด เจอเลย
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย หิวเว้ย หิว นี่มันก็ดึกแล้ว แต่ผมหิวมากเลย อยากกินน้ำกระปู ชวนแฟนกินดีกว่า ยังไม่นอนเหรอ อะไรหมายถึงบาบาร่า อะไรเลอะหน้ามันเนี่ยหิว
หิวอะไร
ฉันจะ กินน้ำกระปู
อะไร
อยากกินน้ำปู ฉันอยากกินน้ำกระปู
แก มันไม่มีหรอกตอนนี้มี่ มันดึกแล้วหามาดิเดี๋ยวทำให้
มันฮิตมากนะน้ำกระปูอ่ะเขากินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไปหามา หาได้อ่ะเดี๋ยวทำให้กิน
ถ้าฉันหาได้แกจะทำให้กินเลยใช่ไหม
ใช่
ฉันจะนอนรอกินอย่างเดียวนะ
แกอยากกินเองแล้วมันบังคับฉันอย่างนั้นไม่ได้
ไม่รู้แหละโอ้เยโอ้เยโอ้เยเดือดเตอโอ้เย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  โอ้สวัสดีครับเพ่ มีอะไร ให้กินไหมครับพี่รู้จักไอ้นี่ไหม รู้จักน้ำปูวะ
น้ำปูอะพี่
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
โอ้พอดีเลยครับ
เฮ้ยพี่มีเหรอ
มีครับ
บ้าปะเนี่ย
จริงครับ
นี่พูดจริงเหรอ
จริงครับพี่
อ๋อนี่คือน้ำปูนะที่กำลังฮิตใน TikTok อะ
ครับผม
ผมซื้อต่อ1,000
โอ้โห1,000เลยเหรอพี่
1,000โอนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเสร็จละ งงเหมือนกันวันนี้ได้กินฟรีเฉยเลย เฮ้ยก็ไม่เชิงกินฟรีเดี๋ยวจ่ายไป 1,000อะโอนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเสร็จละโอ้เยโอ้เยมีอะไรให้กินอีกไหม มีอะไรกินปะพี่โต้งมีอะไรกินไหมครับพี่โต้ง น้ำกระปู น้ำกระปู
เฮ้ยไปหามาได้ไงอ่ะ
โคตรบังเอิญเลย
ทำไมหรอ
พี่รปภเขาใจดี เขาเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่พอดีแล้วเขามีเขาเลยขอซื้อต่อ 1,000 บาท ฉันก็เลยดิวไปโอนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเสร็จละ เป็นไง
กินมันแบบ
กระปูไหม
ใช่เลยพี่
กระปูนี่ไม่ได้ล้างมากี่วัน
แกหามาได้ฉันจะลองทำดูแล้วกันไม่เคยทำเหมือนกันทุกคนน้ำปู มันกินกับอะไรอ่ะ
น้ำปูกินกับกระปู
เอาไปกิน ร้านมันไม่ใช่ ปาปาเล่ามาแม่จะไปทำน้ำปูแล้ว ออกมาแล้ว คลอดออกมาแล้ว คลอดออกมา และนี่ก็คือวัตถุดิบที่ทำน้ำปูในวันนี้
จะเอามาจากไหน
เดลิเวอรี่ไง
คือไม่สั่งน้ำปูจากเดลิเวอรี่
อ้าวมันไม่มี ทุกคนรู้ไหมว่าน้ำปูอ่ะมันเป็นน้ำพื้นเมืองของชาวล้านนานะคะ ก็คือเขาทำมาจากปูตัวจิ๋วๆอ่ะแล้วก็มาแบบใช้สมุนไพรใช่ปูอ่ะปูสดๆอ่ะแล้วก็มาทำเป็นน้ำปูเขาบอกว่ามันจะเค็มมันนัวมาก
ปูนานะ
นี่วิธีใช้นะก็ตักมาช้อนหนึ่งอย่างนี้ดำมาก แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยให้มันละลาย โชะ
แต่กลิ่นใช้ได้เลยนะ
ใช่ไหมพี่บี้มัน
กินเหมือนกระปูแล้ว
นี่ก็กระปูไม่หยุดเลยอันนี้คือไม่ได้น่าอยากกินน้ำปูเลยกินน้ำกระปูหรือเปล่าเนี่ย
น้ำปูสดๆเป็นไง
เดี๋ยวก็ลองนี้ แกลองไม่เอา
ไม่ได้
เฮ้ยแล้วมันเหม็น
เฮ้ย มานี่
เฮ้ยอยากกินต้อง
เฮ้ ยกินก็ต้องลองกินเลย
อุตส่าห์วิ่งไปขอคนอื่นเขามานี่
ไม่
โอ้ป้าลองกินก่อนเอาคนอยากกิน เค็มๆปูๆอร่อยจะตาย
ไม่มันไม่ได้แค่แบบปูมันเค็มเหมือนอะไรเน่าๆเลย
ไม่เหมือนน้ำปูดำมากอะทุกคนพอทำออกมาแล้วอะ
คล้ายๆปลาร้าดิบๆเลย
ใช่
แล้วมันไม่มีพยาธิหรอพี่
เขาน่าจะทำสุกมาแล้วป่ะ
ปูนามันมีพยาธิอะถ้าตำดิบ เคี่ยวไม่เดือด หมักไม่ผ่านความร้อน เสี่ยง
แล้วเมื่อกี้
มันอาจจะทำมาแล้วก็ได้นะเนี่ยลองอ่านฉลากดู
ฉลากไม่มีเลย มีแค่ลูกปูอยู่อันเดียวปั่นจักรยานไปหาไอ้เหี้ยก็มาช่วยมันทำเอง
ว้าวเป็นการนึ่งของที่แบบน้ำแร่อะ
เอาเออว่ะ
ไม่เป็นไร
น้ำแร่เหรอพี่
ใส่ไปเลย
มันแค่นึ่งเองนะ
นี่คือยังไงต้องต้มแล้วมันจะไม่ระเหยหมดเหรอวะ
ก็พี่อยากให้มันปลอดภัยไม่ใช่เหรอ
ขโมยน้ำแมวมา ไปซื้อคืนมันด้วย กลิ่นเหมือนมันปูมากเลยอ่ะ
อันนี้เริ่มเหมือนมันปูแล้ว
ใช่ไหมกลิ่นเหมือนมันปูมาก
ตอนแรกเหมือนกะปิ
ร้อน
มันเค็มมากเลยเขาบอกบางคนแบบแค่เอาไปจิ้มกับผักกินได้เลยนะเนี่ย
อ๋อเค็ม
เหมือนพวกมันปูแน่เลยอ่ะ
ไม่น่าใช่น่าจะเหมือนกะปิ
ทุกคนน้ำปูคือดำมากนี่เขาเติมไปอีกหน่อยนะเขารู้สึกว่ารสชาติมันไม่เข้มอะ เอาให้มันแบบดำๆเลย
ถึงแม้ว่ากระปูจะเค็ม แต่กระปูฉันเค็มเบากว่านี้
ได้เลยปะ
เรามาปรุงน้ำปูไว้ก่อนเลยดีไหม
เออหนูว่ามันเป็นความคิดที่ดีนะแบบสุกปุ๊บเราก็ได้จัดการเลย
มาน้ำปูมาเลย
พี่ทัศน์คือเป็นคนหิวที่แบบแต่ก็ง่วงอะแบบเดินวนไปวนมาแบบปรือๆแต่ก็หิวปะ
เราใช้หมดเลยเหรอ
เออ
ใช้หมดเลยเหรออ่ะใช้หมดเลยไง เฮ้ยมันร้อน
อุ้ยมันจะกระเด็น
มาทุกคนมาปรุงน้ำปูกันพริกสับหอมกระเทียมโชะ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 มะนาวเปรี้ยวจี๊ด
โอ้ยไม่เอาเม็ดออกซะด้วย โอ้ยจะปวดเลยไม่เอาเม็ดออก
แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำปูเราน้อยไปปะ
นี่แต่มันดูดีอยู่นะพี่
นั่นดิ
ยังใส่น้ำปลาอีกเหรอนี่
ใช่แต่ของเรามีแต่น้ำปลาทรัฟเฟิลน้ำปลาธรรมดาหมดแหละ
เดี๋ยวนะ
จริง
น้ำปลา
ทรัฟเฟิล
กับน้ำปู
แค่นี้
เขาบอกว่าถ้าไม่นัวพอจะให้ใส่ปลาร้าเข้าไปเพิ่ม
โอ้โหยังต้องมีปลาร้าอีก
อุ้ย
ให้เชฟเสร็จเอียน
พี่น้ำหนึ่งเมื่อกี้พี่น้ำหนึ่งวางยาพี่ทัศน์เหรอ
กูแค้น
น้ำตาล
แต่คนอื่นเขาไม่ใส่น้ำตาลกันนะ
มันเผ็ดเผ็ดขมขมแสบแสบลิ้น
น้ำปลาร้าไหมน้ำปลาร้า
แต่น้ำปลาร้ามันไม่ได้เค็มเหรอพี่
พอไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ดีขึ้น มันขาดอะไรอ่ะ
น้ำตาล
เอาดีๆ เอาดีๆ น้ำตาลเหรอ
เอาน้ำตาลหน่อย
คาชี่จะใส่น้ำตาลจริงไหมเนี่ย น้ำตาลจะนัวกว่าเหรอ
อ๋อ
แค่นั้นมันจะไปรู้รสอะไร
เราไม่ต้องการความหวานเราแค่ความนัวนิดหน่อย
เฮ้ยอร่อยว่ะมะเขือกับมะเขือเทศลงไปเลย โชะ โชะ
แล้วก็ตามด้วยต้นเม็ดทานตะวัน
อันนี้เขาไปโรยตอนสุดท้ายปะหรือมันใส่ไปเลยวะ
ใส่ไปเลย ใช่ไหม
ใส่ไปเลยเหรอ เออ แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน อุ้ย
อุ้ย
น่ากินมากค่ะ โอ้อยากให้ทุกคนได้กินมาก
ดูดีอ่ะ
เฮ้ย ติดเลย
ต้องรอมันเย็นวะพี่
นั่นน่ะดิมันร้อนมาก
ควันขโมง
ใส่น้ำเดือดหอยเชลล์ใช่ไหมทำไมเหมือนลูกชิ้นโอเด้ง
หอยเชลล์เอามีคนคิดว่าเป็นลูกชิ้นเหรอ
อ้าว
เหมือนลูกชิ้นปลาเลย
เต้าหู้ไข่
ไม่ใช่
ไปนะ น้ำกระปูจ๋า
ว้า
ปลาป่ามาแล้ว
ว น่ากินมากน้ำดำจริงโรยกระถินหน่อย น้ำปูเสร็จแล้วทุกคนน่ากินมาก
ดูดีอ่ะ
จริงหอยเชลล์ปูแล้วก็กุ้งลายเสือ เออจริงๆเขาต้องแกะกุ้งก่อนปะ
ใช่
ลองเลยแล้วกัน
อ้าวนี่คือไม่กินกุ้งละ
ลูกชิ้นปลา เหมือนลูกชิ้นปลาจริง
ผมเชล
ไม่กิน คล้ายๆกินส้มตำนะเนี่ยแต่มีความแบบว่า กลิ่นสาบๆปูเยอะว่ะ
มันมีความติดขมนิดนึงอ่ะแล้วก็มีความกลิ่นปูปูคล้ายๆแบบมันปู
มันอยู่ในนา
ปูโคตรใหญ่อ่ะ อร่อยอ่ะ เฮ้ย ปูมาแล้ว ดูยังไงอะตัวไหนตัวเมียตัวผู้นะมี่
นี่ตัวเมียนี่ตัวเมีย โอ้มีไข่ด้วย
อื้อหือ
นี่ทุกคน ปูมา อร่อยมาก พัดเกิดที่เหนือนี่ทำไม ไม่เคยกินน้ำปูอ่ะ
ไม่เคย น่าจะเคยแต่ไม่รู้มันคือน้ำปูนะ
เราเคยกินน้ำข้าวปูไหม
เคย โอ้ดูไข่
สมกับเป็นคนที่อยากกินจริงๆ EP นี้
กุ้งโคตรน่ากินเลย แต่กุ้งตอนกลางคืนคือกุ้งธรรมดาไม่มีขายนะ อันนี้กุ้งลายเสือแล้วพี่ซื้อมา550 บาทซื้อ5ตัว
พี่น้ำหนึ่งกินไปแล้วสี่
นี่มันมีความแบบเหมือนทรายๆเนาะ เพราะอะไรเพราะน้ำกระปู
ให้เลยให้นะ
อร่อยเนี่ย
จริงๆมันคล้ายๆ
ส้มตำ แต่เปรี้ยวกว่า
คล้ายๆส้มตำแต่ว่ามันมีกลิ่นปูนา
แต่มันแบบรู้สึกว่านัวกว่ามันรู้สึกถึงความพื้นบ้านกว่าทุกคน
มันนัวเออใช่มีความพื้นบ้านแบบ นานาปูปู
มันผมกำลังนั่งจับปูนาอยู่ตอนนี้
แกไม่รอดแน่
กินอย่างนี้ได้ปะ
กินเป็นเมี่ยงคำเลย
โคตรอร่อยอ่ะ
ใช้กระดองปูไหมพี่เข้าถึง signature
เออ
layer custom
เอาค่ะ
มีน้ำแล้วฟินกว่าเดิมอ่ะ
โคตรนัว
มันมาอร่อยขนาดนี้ถามจริง อร่อยมากอ่ะ
จัง
จัง กินพริก
อืม
คนดี
อืมอะไรกระเด็นมาใส่แขนกูเนี่ยไม่ได้ตอนพูด
ไม่ร้องหรอ หิวขนาดนั้นเลยเหรอช่วงนี้ทัชชี่กินดึกมากอะทุกคน
กลับไปเป็นเจ้าเอาบ้าชีคนเดิมนะ คนนั้น
ก่อนมีเค้ก
แต่ไม่รู้เป็นไปได้เปล่านะเพราะว่ามันมีเชลในทุกวันนะ
เมนูนี้คือถูกต้องอ่ะคนที่หิวดึกกับคนที่ชอบกินอาหารทะเล โคตรถูกต้องอ่ะแบบกินไม่พูดไม่จา
ต้องใส่น้ำตาลจริงทุกคน ถึงจะฟิน อร่อย
ดูทรงแล้วจะเผ็ดนะ
เผ็ด
ทัชชี่ดื้อนะทุกคน
แหมจะไปดื้ออะไรไหม
เป็นแบบไอ้ดื้อ
อุ้ยไอ้ดื้อว่ะ
ไอ้ดื้อ
คุณนะเหมือนดูในหนังมาเลย
เพราะว่าหมอไม่ให้กินแซ่บตอนดึกนะแต่ทัดอะดื้อไงเป็นไอ้ดื้อ
เลิศ
โคตรเลิศ
อิ่มละ
อร่อยอ่ะ
อิ่มสดน้ำสักคำ
อิ่มแล้ว
เนี่ยขอต้มไข่แล้ว มันคือหอยเชลล์จริงๆนะ ลูกชิ้นปลา
พี่ทัศน์ เดี๋ยวแสบท้อง
วันหนึ่งไม่เป็นไรอ่ะ
วันหนึ่งวันสั้น มีการยกให้ตัวเองวันหนึ่ง หมอยกให้อะเปล่า
อย่าเป็นไอ้ดื้อได้ปะ เฮ้ยถ้าของแกมีไข่อ่ะ
แหม
จวกไปละ
ไม่ของแกมีไข่ ตอนนี้ไข่กูหายแล้ว
เฮ้ยอร่อยว่ะมันอ่ะ
นี่ไงขวาซะหมดเลย
อร่อยอ่ะ
จบเลย
ว่าเขาไม่ไข่ปะ
พี่ทัศน์โชคดีอ่ะ
เหี่ยวเหรอ
ใช่
ฉันโชคดีกับของกิน
เราชอบเลี้ยงคนอื่นชอบเลี้ยงข้าวคนอื่นเวลาไปประเทศไหนอะทุกคนแปลกมากจะมีร้านค้าที่ประเทศนั้นอะให้ทัดกินฟรีตลอดเลยแบบทัดดวงแบบดวงกินฟรีมากก็เลยมานั่งคิดกับทัดว่าเอ้ยเพราะอะไรวะหรือว่าทัดแบบเกิดจากอะไร
แสบเหงือกว่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วปากเปิด เจอเลย นะคะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการท
น้ำกระปูยำ
ยำน้ำปูให้ทัดกินตอนดึกนะเพราะว่าแฟนหิวน้ำปู
แฟนหิวน้ำปู
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาโอป้าด้วยวันนี้ไปแล้วเราอยากให้เรามากินอะไรดึกๆแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยช่วงนี้ทัชชี่แบบท้องดึกมาก
ท้องดึก
ใช่
หมายถึงว่าไปมีทำเพศสัมพันธ์ตอนดึกเงี้ยเหรอ เลยท้องดึก What? เธอคิดว่าเธอเป็นใคร แสบปากนะลองมา จะเก็บไว้ทำไม
<laughs> โคตรฉีกบทอันเนี้ยอันนี้โคตรฉีกบทเลย
ลาแค่นี้เลย
ไปแล้วบ๊ายบายเต้าหู้ไข่
หลายคนสงสัยว่ามีมอเกิดจากอะไรใช่ไหมถ้าจะให้เล่าก็คงต้องย้อนไปถึงอดีตสมัยคุณยายทวดอาจุม่าเมื่อครั้นคุณยายทวดยังเป็นเด็กประถมคุณยายทวดได้กินซีเรียลทุกเช้าแต่ไปโรงเรียนสายตลอดก็เลยผลิต cereal killer ขึ้นมาเพื่อไม่ต้องตื่นเช้าเพื่อรีบมากินซีเรียลก่อนไปโรงเรียนหลังจากนั้นคุณยายทวดได้เข้าสู่วัยมัธยมและเจอกับคุณตาทวด oppa เจ็บตรงไหนไหมครับ ตาทวดยายทวดตกหลุมรักกัน ผ่าน 4D เยลลี่จุ่ม จนกระทั่งแต่งงานกันและถือกำเนิดเด็กคนหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ oppa thuchy น้อยผู้ยิ่งใหญ่แห่งซอยนี้แต่กลับกลายเป็นว่าเขานั้นอ้วนเกินกว่าปกติตั้งแต่กำเนิดคุณตาทวดจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์ Oppa and Ajumma มีเชคโปรตีน plant-based รสชาติแสนเกินคำบรรยายจึงทำให้ oppa thuchy น้อยผู้นี้โตมาด้วยหุ่นอันเซ็กซี่ของเขา และหลังจากนั้น oppa thuchy น้อยก็ได้พบรักกับสาวเซ็กซี่อาจุม่า สาวเซ็กซี่ขี้เหวี่ยงตั้งแต่เกิดมานางผู้นี้ไม่เคยล้างจานที่ไหนมาก่อนแต่จริงๆลึกๆในใจแล้วเธอก็มีหัวใจ Proof Ajumma has heart เป็นหลักฐานว่าอาจุม่าก็มีหัวใจเหมือนกันจึงเป็นต้นกำเนิดสปองบล็อกฟองน้ำทำความสะอาดอัจฉริยะจึงทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกันกระทั่งทั้งคู่ได้แต่งงานกันกำเนิดบุตรและธิดา Oppa and Ajumma Junior ซึ่งเป็นฝาคนละแฝดที่เกิดมาพร้อมกับยูนิคอร์นน้อยแต่บังเอิญโชคไม่ดีเด็กน้อยทั้งสองคนปากซีดตั้งแต่กำเนิดคุณปู่ทวด oppa เลยไปขอพรกับนางฟ้าหน้ามุ้ยมานางฟ้าหน้ามุ้ยเลยให้พรมา3อย่างก็คือลิปสติกพิกซี่เผา3สีบุตรและธิดาทั้งสองคนนี้จึงโตมาเป็นหนุ่มเซ็กซี่กับสาวฮอตที่สุดในซอยนี้ประวัติตระกูลของมีมอยังไม่จบเพียงเท่านี้โปรดติดตามตอนต่อไป เมื่อสินค้าใหม่มาถึง Oppa and Ajumma มีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้